ไสน้ำทะเลอยู่ไส แม่น้ำมูลเดะนั่น น้ำมูลไหลล่อง <laughs> แม่น้ำมูล แม่น
นี่น้ำมาแล้ว
อืม พู้นมันไหลไปทางอุบลพู้น ไหลมาจาก พู้นทางพู้น พู้นมีรถนำ รถสิบล้อใหญ่ข้ามสะพาน
ลงมา
อืม รถมา จับดีดีเดี๋ยวหนูจะตก
พ่อ พ่อเงียว
หือ
พ่อเงียว
ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวบ่ มาถอดกางเกง
เยี่ยมขอน้ำ
เยี่ยวนี่ก็ได้ น้าเบิ่งน้ำนี่ น้ำมูล
น้ำแล้ว ปุ๊บปุ๊บ
พู้นเห็นรถ นั่งดีดีขึ้นมาข้างบน สกปรก
หิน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 
เอ้ย สกปรกขึ้นมา
หิน
เหยียบก้างนะนั่นเห็นบ่ มีก้างปลานำ
กันตามันบ่
อืม
พ่ออยากเขาเก่ง
เฮ้อ
พ่ออยากเขาเก่ง
เต้นเพิ่นเข้าบ่ได้ พู้นพู้นเบิ่งร้านบั้งไฟพู้น เขาจุดบั้งไฟ อือ อย่าไปใกล้มันสิกัด มันสิกัดเด็กน้อย
ไป เดินได้เดินได้บ่
หือ
เดินได้เดินได้บ่
รอเอื้อยอ้อ เอื้อยอ้อกับแม่ก่อน เบิ่งรถพู้นรถขนปูน รถแล่นทางสะพาน เห็นบ่ คันบักใหญ่